เปิดตัว 3 ดาราดังตัวแทนดาราไทยถ่ายแบบแฟชั่นระดับโลก ฮอตจนฉุดไม่อยู่จริงๆค่ะสำหรับดิว-จิรวรรตน์ สุทธิวณิชศักดิ์ นานิ-หิรัญกฤษฎิ์ช่างคำ และพรีม-ชนิกานต์ ตังกบดี หนุ่มหล่อสาวสวยจากซีรีส์เรื่อง F4 Thailand หัวใจรักสี่ดวง ที่ล่าสุดทั้ง 3 คนเข้าตาแบรนด์แฟชั่นระดับโลก ถูกคัดเลือกให้เป็นตัวแทนนักแสดงไทย ร่วมถ่ายแบบแฟชั่นสุดปัง โปรเจกต์พิเศษของ Michael Kors ที่จับมือร่วมกับ Ellesse เป็นคอลเลกชันพิเศษ MKXLS นับได้ว่าจะได้เห็นศิลปินวัยรุ่นหน้าใหม่ของไทย ได้รับโอกาสครั้งสำคัญร่วมงานระดับอินเตอร์ แท็กทีมคนดังระดับโลก ต้องบอกเลยค่ะ ว่าทั้งสวยทั้งหล่อเก่งมากความสามารถแบบนี้ ไม่แปลกใจเลยทำไมถูกเลือกไป ปรบมือรัวๆให้ดิว นานิ และสาวพรีมรัวๆเลยจ้า